วัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามเอื้อง Channel นะคะ วันนี้เราจะทำช็อกโกแลตสวิสโรลกับ mascarpone filling นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะคะ ไข่แดงสองฟองกับน้ำตาลนะคะ ไข่กับน้ำตาลเข้ากันดีแล้วนะคะท่านผู้ชม เราจะค่อยๆเทนมลงไปนะคะ ตามด้วย vanilla extract นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วก็นำ้มันพืชนะคะ โกนซ่านะคะหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ แล้วเราจะร่อนแป้งนะคะ baking powder นะคะ ผงโกโก้นะคะ ผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราจะพักไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เราจะตีไข่ขาวสองฟองกับน้ำตาลนะคะ เลือตีจนได้ตั้งยอดอ่อนๆแล้วนะคะ เราก็พอค่ะ สูตรที่เราทำอยู่นี้แค่ครึ่งสูตรนะคะท่านผู้ชม ถ้าสูตรเต็มๆก็ไข่ขาวห้าฟอง ไข่แดงห้าฟองนะคะ ดูสูตรได้ใต้คำบรรยายนะคะท่านผู้ชม เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เทใส่ถาดค่ะ เพื่อนำไปอบ เมื่อสุกแล้วนำออกจากเตาอบนะคะ เราจะรีบเทเลยนะคะ พอขนม หั่นไว้นะคะ เวลาม้วนจะได้ม้วนง่ายๆค่ะ ตอนนี้ก็ทำเป็นเฉียงๆนะคะ หั่นเป็นเฉียงๆ จะได้ง่ายสำหรับการม้วนนะคะ เราจะมาทำไส้ครีมมะกะปอนนะคะ เราก็มีมะกะปอนนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้ว vanilla extract นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ Havy cream นะคะ เราจะตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะท่านผู้ชม เมื่อขนมเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็คลี่ออกจากกระดาษนะคะ mascarpone cream ที่เราตีแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทาลงไปนะคะ เราก็จะพักไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนนะคะ ขั้นตอนตอนต่อไปนะคะ เราจะทำครีมราดเค้กของเรานะคะ ก่อนอื่นเราก็จะแช่แผ่นเจลาตินในน้ำเย็นๆประมาณสิบนาทีนะคะ จนกว่าจะนุ่มนะคะ เราใช้ดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ร้อนๆนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะท่านผู้ชม เราก็จะใส่แผ่นเจลาตินลงไปนะคะ บีบน้ำออกให้แห้งที่สุดนะคะ น้ำร้อนมานะคะ แล้วก็เอาถ้วยช็อกโกแลตใส่ลงไปนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าแผ่นเจลาตินละลายดีแล้วนะพักไว้นะคะนำเค้กของเราออกจากตู้แข็งนะคะ ที่เราแช่ค้างไว้เมื่อคืนนี้ค่ะ ช็อกโกแลตของเรากำลังอุ่นๆค่ะเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมปล่อยให้เย็นตัวนะคะ เมื่อช็อกโกแลตของเราเริ่มแข็งตัวแล้วนะคะ เราก็พยายามเปลี่ยนใส่จานนะคะนำไปเข้าตู้เย็นไว้ให้ช็อกโกแลตของเราเซ็ตตัวมากกว่านี้นะคะเป็นเค้กสำหรับปีใหม่รับประทานในครอบครัวนะคะ มาชิมกันนะคะท่านผู้ชมอืม นุ่มนะคะ ไส้ก็ไม่หวานมากนะคะ กลมกล่อมค่ะ ลองทำดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ค่ะ